สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านที่ติดตามฟังข่าวข่าวของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีนะคะ วันนี้แอดก็มีกลอนเพราะๆนำมาฝากนะคะ แทนความคิดถึงให้กับท่านนะคะ ตามเฝ้ารอรอยยิ้มพิมพิราช สินีนาฏราชองครักษ์ประจักษ์ศรี เจ้าคุณพระงามสง่าคู่บารมี ราชสตรีที่งามพร้อมน้อมชื่นชม ชาวประชารอคอยท่านทุกวันเล่า ติดตามข่าวเจ้าคุณพระอัครสนม สนองงานเบื้องยุคลบาทราชบรม ภายใต้ร่มพระบารมี จักรีบดินทร์ค่ะก็เป็นบทประพันธ์ที่พระครูประกาศสรวุฒิเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยนะคะ เป็นผู้สร้างบทประพันธ์นี้ขึ้นมาสำหรับ ให้ เอฟ ซี ที่น่ารักได้ฟังแทนความคิดถึงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีนะคะ และก็ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพจคุณเอกกำจรโพแดงนะคะ ที่เป็นผู้นำมาเผยแพร่นะคะ